คือเราต้อง เฮ้ย หัวแดงจะขายอะไรอย่าเพิ่งขายนะ จะขายอย่าเพิ่งขายครับจะขายอะไรครับ
จะจะขายเขา
copper มีถึงเก้าสิบแท่งไหม
มีมี สี่สิบครับ
ทำไมมีสี่สิบเองอ่ะ
มีผมมีคนละสี่สิบอ่ะกับคนใส่หมวก
ในนี้ให้ร้อยห้า <laughs> ให้ทำในนี้แต่อย่าขายในนี้ได้ปะขอซื้อได้ปะ
อ่ะ พี่จะซื้อเท่าไหร่ครับ
ก็เหมาหมดเลยครับเหมาหมดเลย เอาหมดเลยครับ
ขอพี่ร้อยสิบได้ไหม
ได้มาดิ
โอเค
กระเป๋าเก้าศูนย์หนึ่ง
กับ เก้าศูนย์หนึ่ง
Welcome หมูกระทะ to Dara City Family เนาะ เจโด เก้าศูนย์หนึ่งครับ
นี่ครับ
สี่สิบสี่สิบ แปดสิบ แปดสิบคูณร้อยสิบ เลขเลขอะไรครับ
กระเป๋าหกสิบแปดครับ
เอาเอาไว้ที่คนเดียวก่อนเลยก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ thank you
ผมครับ
ขาดเท่าไหร่นะเราต้องใช้ copper เท่าไหร่นะขาดสิบใช่ปะ
เดียวกระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าสามเก้า
ไปรุ่นอย่าเพิ่งขายขายอะไรอย่าเพิ่งขาย
ขายเหล็กครับ
เหล็กกี่แท่งกี่แท่ง
ผมมีร้อยสามสิบครับ
เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย ให้แท่งกันร้อยให้แท่งกันร้อยห้าในนี้ได้ร้อยหนึ่งนะ
พี่ให้ผมเท่าไหร่อ่ะ เปล่าแล้วครับพี่
กระเป๋าเก้าศูนย์หนึ่ง เลขอะไรครับ
กระเป๋าหนึ่งสี่เจ็ดครับ
อย่าเพิ่งขายครับอย่าเพิ่งขายครับจะขายอะไรครับอย่าเพิ่งขายครับจะขายอะไรครับอย่าเพิ่งขายครับคุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับอย่าเพิ่งขายครับคุณผู้หญิงครับ ฮัลโหลคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งขายครับ คุณผู้หญิงครับ อะไรอ่ะไม่เห็นคุยกับกูเลย คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับอย่าเพิ่งขายครับคุณผู้หญิงครับอย่าเพิ่งขาย
คุณถึงกับต่อยเราเลยเหรอ
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
เราไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอกนะ
ทำไมต้องผู้หญิงเมืองนี้เป็นอะไรวะมันต้องดุทุกคนเลยวะ ไปขอขอขอซื้อได้ไหมครับขอขอซื้อเหล็กหรือ copper ได้ไหมครับ
ขายไปแล้วว่าที่สามสิบอันเมื่อกี้
เฮียผู้หญิงของเมืองนี้มันเป็นเฮียอะไรกันวะ กูไปซื้อก็ได้ไอสัตว์ อย่าเพิ่งขายไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งขายหนุ่มอย่าเพิ่งขาย จะขาย
ทำไมอะ
จะขายอะไรจะขายอะไร
copper
ขอขอซื้อสิบแท่ง
โอ้สิบแท่งเท่าไหร่อะ
สิบแท่งให้แท่งกันร้อยห้า
ร้อยห้าสิบมั้ง
ร้อยห้าธรรมดาเฉยๆนี่แหละ
โอ้โหร้อยห้าร้อยโอ้ได้เลย
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง อย่าผิดละกัน
เร็ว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  ไอ้ที่เสียงแม่งล็อกดีกว่าไอ้สัตว์
ผมมีไม่ถึงอะโทษที
ใครมี copper ใคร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 มี
เอากี่อันเอากี่อันแล้ว
copper ครับขอซื้อสิบแท่งครับ
พันห้าสิบบาท
ใครมี copper ขอซื้อสิบแท่งครับ
เฟิร์สเอามาสิบอันเฟิร์สมาสิบอัน
ขอซื้อ copper สิบแท่งครับขอซื้อเหล็ก
เลขเลขเลข
ขอซื้อเหล็กหกสิบแท่งครับ เลขเก้าศูนย์หนึ่งครับ
เลขเลขแปดหกหกเฟิร์ส
แม่งเขาไม่ได้คุยกับกูนี่หว่า not เชี่ยแม่งเอ้ย อ่า copper สิบแท่งเหล็กหกสิบแท่ง
เรียกเลขใหญ่ครับพี่
หกสิบครับมีถึงไหม
นี่ครับพี่
เก้าศูนย์หนึ่งครับ แม่คุณถึงต่อยกับ
เออไอสกุลเงินอะอันขวาสุดเลย
เลขเลขอะไรครับ
สามสองครับพี่
หกสิบแท่ง หกสิบแท่งคูณร้อยห้า
ไปแล้ว
เฮ้ยราคามัน ราคามันขึ้นนะเนี่ย เมื่อกี้
ได้เลยได้ ได้เจ็ดพันห้านะ
เมื่อกี้มีขายแค่ร้อยเดียวเอง
นี่ครับ มีมี copper มี
ขอบคุณครับ
copper สักสิบแท่งไหมเฮ้ยไอไอทีเล็กมี copper สิบแท่งปะ
สวัสดีครับพี่ดำ copper ไม่มีพี่ขายทิ้งหมดละ
สิบแท่ง สิบแท่งอย่าขายแค่สิบแท่งใครจะขาย copper อย่าเพิ่งขายครับขอซื้อสิบแท่งครับอย่าเพิ่งขาย
มีเหล็กอ่ะมีแต่เหล็กพี่เอา
เหล็กไม่เอาอีเหี้ยมีแล้ว
โอเค
เฟิร์สไปเฟิร์ส
ใครมีใครมี copper ขอซื้อสิบแท่งครับ ตีตู้ห้าหมื่นนี้เนี่ยในบัญชีเนี่ยมีสี่หมื่นเนี่ย
ไอทีเอ็กรอก่อนปะ
เนี่ยได้พอดีเลย
รอพี่รอรอรอ
ขอซื้อ copper สิบแท่งครับขอซื้อ
ราคามันยังไม่ขึ้นอ่ะ
copper สิบแท่งครับขอซื้อ copper สิบแท่งครับ
มีแต่เหล็กครับ
โอ้เฮียตอนแรกไม่น่าขายเลย
พี่ไม่ทำหรอ
ไม่จะไปตกปลาแต่ตาตีตู้ก่อนเนี่ย
อ๋อ
อุ้ย อย่าเพิ่งขายใครมี copper ขายสิบขอซื้อสิบแท่งครับใครมี copper ขอซื้อสิบแท่งครับ
เรียนเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้า
ฮะ
ในนี้ได้ร้อยหนึ่งนะยังไง
<laughs> ร้อยสิบได้ไหม
โอ้ขี้งกชิบหาย
อ่าอ่าอ่า
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
เท่าไหร่นะสิบแท่ง
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งสิบแท่งครับ เลขอะไรครับ
พี่เห็นร้อยสิบแล้วอะ ใช่ปะ
ใช่เหรอผมเป็นร้อยห้า
แป๊บนึงนะพี่ชาย
เลขเปล่าเลยครับเลขเปล่า
เออเออเออ
สวัสดีครับพี่ดำ
ก็ขายหมดเลย
เออ
ไม่ได้มาเดี๋ยวครับ
เออเลขอะไรครับเร็วๆดีจะไปแล้ว
พี่ดำเลยครับพี่
ไอ้จ้าฝากเอาเงินค่า copper เขาด้วยพันห้าสิบกับผมแดงอ่ะ
ร้อยห้าวะ
เดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบนึงว่าเขาอยู่ยัง ผมว่าผู้หญิงเมืองนี้ต้องเริ่มอันตรายแล้วเจอสองคน แจ๋วปักแจ๋วสองคนเลย ไอ้เชี่ยเขายืนท่าเดิม คุณผู้หญิงครับ ฮัลโหลครับ คุณผู้หญิงครับ อยู่ไหมครับฮัลโหล ฮัลโหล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  ฮัลโหลครับฮัลโหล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  เขาเหม่อว่ะ เหม่อยาวเลยอะ ยกก่อนไหมก็ยกยกไปก่อนไหมยกไปก่อนไหมให้ยกก่อนไหม ยกก่อนนะยกก่อนนะ คืนแต้มก่อนคืนแต้มก่อนคืนแต้มก่อน ยกก่อนยกก่อน ผมเห็นพี่แต่พี่ขับรถมาหนึ่งชั่วโมงไอสัตว์กูหาของตีตู้อยู่ เวลาดูมึงก็ดูตลอดดิมึงอย่าพับจอไปนู่นไปนี่ออกไปช่องนู้นช่องนี้ดิไอสัตว์จะได้ไม่ต้องถาม แต่ก็แบ็คแฮนด์แม่ง กดตังค์แล้วเหรอและทำไมไม่พูดแต่เมื่อกี้ รถแม่ก็ช้าชิบหายสามสองห้าห้าหก ลง
อันนี้เบอร์ใครครับเนี่ย
มีเท่าไหร่แล้วลุง
ไม่มีนะครับมีแต่ปลาตอนนี้ตกปลาอยู่ครับ
มีถ้าขายปลาหมดจะมีเท่าไหร่
ขายปลาหมดมีเท่าไหร่ ไม่ไม่น่ากี่พันมั้ง
ทำไมมีน้อยจังอะ
อ้าว ก็มันเพิ่งฟาร์มได้
ทำไมมีน้อยจังอะ ลุงอาทำสองขออาทำสองคันหนึ่งได้ไหมช่วยหน่อยนิดนึงเอา สองแสนนะขอสองแสน
อาทำสองคันเท่าไหร่
อาทำสองคันห้าแสน ขอยืมสองแสนยืมได้ไหมยืมได้ไหม ยืมได้ไหม
ยืมสักคืนปะเนี่ย
คืนโถลุงคนเป็นแก๊งคือวันหนึ่งมันก็ต้องฟูฟ่องถูกปะล่ะ ตอนนี้คือมันเกิดก็ช่วยๆกันก่อนอนาคตแบบว่ามันก็แบบมันต้องตอบแทนกันอยู่แล้ว โอเคปะ
เอาเมื่อไหร่เนี่ยสองแสนนี่
ก็มีเมื่อไหร่เอาเอาคืนเนี้ยเอาก่อนเที่ยงคืนอ่ะ
ไม่มีงั้นนะ <laughs> ไม่มีเลย
งั้นเอาหลังเที่ยงคืนก็ได้อะ
หมื่นหนึ่งยังไม่ถึงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ทำให้หน่อยได้ไหมมากันเยอะหรือเปล่าถ้ามากันเยอะรวมๆให้หน่อยได้ไหมยืมหน่อยได้ไหม
ผมผมมากาสาวหัวแดงอ่ะลองติดต่อเขาดูไหม
ดาวแดงมีเยอะไหม
เยอะนะคนเนี้ยเยอะเลย
น่ะกูว่าแล้วงั้นแสดง
แสนสองแสนได้เนี่ย
งั้นแสดงว่าฟาร์มแล้วก็ไปรวมกันไปที่เจถูกปะ
หยอกเล่นไม่มี
เอาดีๆมี
จะได้ฟาร์มกันเนี่ย
มีอะไร
ผมมีหมื่นเดียว
สองแสนก่อนเที่ยงคืนแค่นี้ไม่งั้นเงินที่วัดผมไม่คืนผมบิด
ผม ผมแจกน้องๆไปหมดแล้ว ฮะ
ไม่งั้นเงินที่วัดผมจะไม่คืนสักบาททะเบียนก็ไม่ต้องเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว what what
เฮ้ย กูบอกว่าให้เป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอ หมดตัวเลยทีนี้ พี่เคยคืนได้เหรอเฮ้ยผมใช้หนี้ไป ร้อยล้านแล้วนะ เอ็ม เอส ที่วอตอ่ะคืนไปร้อย เอ็ม แล้วนะครับ เอฟ สามล่างสุดจะเป็นภาษาไทยลบอีกร้อย <laughs> เฮ้ยจะมา ไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูมีรถเมื่อไหร่นะเดี๋ยวกูมีอาวุธเมื่อไหร่นะ จบบูธเข้ามาคุมหมูเลยอะคุมหลุบหมูเลยอะ มาแล้วจ้ามีตู้แล้วจ้า
สวัสดีครับพี่ด
เฮ้ยใครวะ ถามกูถามก็ไม่ตอบไอสัตว์
ำพี่ตีอะไรพี่
สวัสดีครับพี่
อะไรนะครับ
เออ เฮ้ยส่งยางสองหมื่นอะ
ส่งยังสองหมื่นส่งแล้วครับพี่
ชัวร์ไอดิวมึงตีอาวุธกี่ทีแล้ววะ
ผมรอแค่สามสามสิบแปดเองพี่เพิ่งไปฟาร์มเหล็กผม
เออ สามสิบแปดเลยเหรอมึงตีไปสามสิบแปดแล้วเหรอ
ได้พี่
ไอ้เหี้ยมันมึงเร็วจังวะไม่ติดเลยเหรอ
ไม่ติดเลย
มึงตีอะไรอะสามสิบแปดที
สลับกันพี่ไม้เม็ด
สลับกันไม้มีด เชี่ยแม่งเอ๊ะ แม่งตีไปสามสิบแปดทีแล้วไอ้เหี้ย
พี่ดำทำไมเปอร์เซ็นต์มันแค่หนึ่งเองอะพี่
กูจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันตีไปสามสิบแปดทีแล้วว่ะ ฝ่ามือด้วยเหรอไอ้เหี้ย ของกูนี่ daily login ล้วนๆสิบสองกล่อง ไหนบอกติดง่ายกูไม่ได้บอกว่าติดง่ายกูบอกว่าทำง่าย เดี๋ยวเราดูซ่อมไฟก่อนว่าเท่าไหร่ token knife token มีขึ้นมาแค่สอง แต่มัน ของจริงนะมีขาวต้องมีดำ มีดำต้องมีขาว เอาอีกแล้วตามเจ้าหมูอีกแล้ว แก๊งสีขาวชื่อแก๊งน็อกซิเลียส คนที่เป็นหัวหน้าแก๊งก็คืออาเฟยเดวันนั่นแหละ แก๊งนั้นอยู่เมืองลิสสูตรแดงปะไม่รู้อะผมจำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน คือตอนนี้ผมไม่ได้สนของเตรียมอาวุธละ ไว้ก่อน เอารถก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายทุกคนก็จะต้องการปูน เราก็ต้องมาซื้อที่เราแค่นั้น
ฮัลโหลครับพี่พี่
รอครับ
พี่ขายปูนหรือเปล่าครับ
ใช่แต่ถุงสองพันนะ
อ่าได้ครับได้ครับพี่เอาสิบถุงครับ
สิบถุง เจอเจอกันที่ทะเลทรายได้ไหมเรเบลทะเลทรายได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับได้
ครับ ไม่โทรไวกว่านี้ไว้สัตว์ แม่ง กูขับไปขับมาเนี่ยไอ้เหี้ย